โอเคครับ สวัสดีนะครับผม วันนี้เราอยู่เกม Line Rangers นะครับ อ่า แล้วก็ ใช่แล้วก็ มาเปิดในรอบสุดท้ายท้ายสุดเลยนะ ส่วน ไอ ดี หลักก็แน่นอน ลองเปิดสักหน่อยแล้วกันนะ ก็น่าจะทุ่มสุดตัว รอบนี้รอบเดียวด้วยซ้ำแหละ เออ ดูทรงแล้ว เออ อ่ะ งั้นเราก็มาเริ่มกันเลย เออ แป๊บนึงพอดีว่ามือผมหลงกดตัวอัดคลิป มาเริ่มใหม่เริ่มใหม่ มา งั้นเราก็ มากด เอ่อ อันนี้กันต่อเลย ก่อนอื่นก็ใช้สูตรสักหน่อยก็คือ หากดค่า F อะนะ เออ หากดกระป๋อง F นั่นแหละ เอาผ่านไปก่อน อย่างน้อยถ้าหากมันมีสามดาวติดมาเนี่ย ถือว่าโอกาสน่าจะ มีลุ้นนะ เออ พอดี พอดีว่ามันเป็นสูตรนะ แต่มันไม่ออกนะดีสามดาว โอกาสที่จะได้แปดดาวไม่ เออ ปาดเหงื่อ ปาดเหงื่อ มันปาดเหงื่อ กันเลยทีเดียว มาก่อนหน่อยนะ ไอ้เกียร์มืดเนี่ย ตามล่าตามเย็นจริงๆ เออ ทำไมกันนะ ไอ ดี รอง ไอ ดี รองอ่ะ มันไม่เอามาให้ ไอ ดี หลักทั้งหมด ของดีอ่ะ ของดีเอามาให้ ไอ ดี หลักหน่อยก็ดีนะ ไอ ดี รองๆเนี่ยจะเป็นยังไงก็ช่าง <laughs> เออ ที่ ไอ ดี รองที่สร้างมาน่ะ นั่น นั่นก็เพราะแค่เอาไว้เปิดแค่ตัวละครเท่านั้น เออ ส่วนเกียร์เนี่ยก็แค่เปิดแบบสเปซสปาเผื่อเปิดได้ อ่ะ ถ้าหากเปลี่ยนเป็นอะไรให้มันดีกว่านี้จะดีมากเลยนะ ไอ้นี่แม่งโคตรห่วย เออ ถ้าหากเป็นเปลี่ยนเป็นเกียร์อาวุธสายพลังอ่ะจะดีมากเลย อย่างน้อย อย่างน้อยเกียร์กบเนี่ยก็ขอให้มันเป็น ไอ้ ไอ้เซตกบอันนั้นนะ ไอ้สายพลังอ่ะกูต้องการอยู่ แม่งเอ้ย อ่ะ ทุ่มสุดตัวเลยจ้า เผื่อมันออกแค่สี่สิบรูบี้กูก็เอา กูก็ยอมได้ แค่สี่สิบรูบี้กูก็ยอมได้ เอา แม่งเอ้ย แว่น อ่า อะไรก็ช่างมัน แว่นปีก มีอีกไหม หรือหมดยัง สปราย เน็ตก็เป็นอย่างนี้ซะด้วย เฮ้ย เอาเข้าไป เออ โอ้ พอดีเลย สิบรูบี้ ห ทำไมทำไมมันเหมือนทำไมมันพอดีกันจังเลยวะ มา อันนี้คือสุดท้ายท้ายสุดจริงๆส่งท้ายเลย <laughs> มันจะได้หรือมันจะไม่ได้กันแน่วะเนี่ย เออ มา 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 ขอหน่อย ต้องมาแล้วแหละ ดาบ แม่งเอ้ยหกดาว เฮ้ย ไม้กรวด ที่ตักผงอยู่ไหน โอ้ ไป ไอ ดี ถัดไปกันเลยนะ นี่มันต้อง ไอ ดี สอง ไอ ดี นี้อ่ะ ไอเกียร์เจ็ดดาวที่ต้องการอ่ะ รู้ไหมว่าจะให้ฟรีเลน เออ ถ้าเป็น ไอ ดี สองอ่ะ มันต้องเป็นเกียร์เจ็ดดาว ถ้ามันได้อะต้องเป็นเกียร์เจ็ดดาวเท่านั้น ไม่ใช่แบบว่า what เกียร์ธาตุมืด เกียร์ธาตุมืดไปไกลๆเลย เอาไปให้ไอ ไอ ดี หลักเลยนะ เออ ถ้ามันเปิดได้อะ เอาไปให้ ไอ ดี หลักเลย นี่ที่ต้องการคือไอเกียร์ชิ้นเนี้ยเจ็ดดาว ให้กับฟรีเลน เออ ถ้าเป็นอย่างเงี้ยนะต้องการอยู่ เนี่ย ถ้าเป็นอย่างเงี้ยต้องการอยู่ไอเกียร์เจ็ดดาวอ่ะ ไหนเรามาลุ้นกันดิ จะออกหรือไม่ออก จะได้หรือไม่ได้ให้กับฟรีเลน ควร เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ดาบ ดาบหกดาวครับ หกดาวครับ หกดาว ครับ หกดาว หกดาวสามแล้ว โอเค ห้าดาวนะครับ ห้าดาวนะครับ หกดาวนะครับ ก็เป็นอย่างนี้เนี่ยแหละ อ่า ก็ ก็ไม่มีอะไรมากเลย เปิดต่อดีไหม เปิดต่อ เออ ก็ลุ้น ก็ลุ้นไปเล่นๆนั่นแหละ เพราะว่าที่ผมจริงจังอ่ะ คือซะส่วนใหญ่จะเป็น ไอ ดี หลักมากกว่า เออ ไอ พอ พอดีว่า ไอ ดี หลักเนี่ยผมก็กะจะเล่นยาวอยู่เหมือนกันแหละ ไอเกมเนี้ยน่ะ เกมเนี้ยผมน่าจะเล่นยาวอยู่แหละ แต่ว่า เออ นั่นสินะ ถ้าบอกว่าผมจะเติมไหม อันนี้ผมก็ไม่รู้ แต่บางทีผมก็เติมนะ แล้วผมก็เสียเงินกับเกมนี้ไปเยอะแล้วด้วย เอาง่ายๆ เกือบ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 กับค่าย เกือบ ผมบอกไว้เลยว่า เกือบกับค่ายกาลีน่ามากเลย ไอเกมทางไลน์เนี่ย เกม เกมนี้เกมเดียวเนี่ย เกือบจะเท่ากับกาลีน่าแล้วที่ผมเสียเงินไปอ่ะ ก็คงรู้สินะว่าเท่าไหร่ หกหลัก นั่นแหละประมาณนั้น โอเค บาย ไปดีถัดไปกันต่อเลย ไม่ใช่บายดิ ไปดีถัดไป โอเค มาเจอกับ ไอ ดี สาม นะครับผมอ่ะ ไอ ดี นี้เนี่ยจะบอกว่า ไอ ดี ต้องสาปมันก็ใช่แหละ แต่ว่ามันเป็นคอลโบที่มันได้ที่ผมต้องการก็คือรอบฟรีเลนกับรอบ เอ่อ เกิดใหม่ไปเป็นสลามอ่ะ เออ พอดีว่ามันได้อยู่นะ แต่หลังๆคือมันเหมือนต้องคำสาปไปแล้วนะ โอกาสออกแม่ง มันเหมือน ไอ ดี หลักมากเลย โดยเฉพาะเกียร์น่ะ เกียร์น่ะมันจะออกคล้ายกับ ไอ ดี หลักแล้วนะ คือ นั่นแหละ โอกาสออกมันก็ออก โอกาสไม่ออก มันไม่ออกเลย มันเหมือนกับ ไอ ดี หลักมากเลย ไอ ดี สามอะ มันเหมือนเป็น ไอ ดี ต้องสาปอะ ส่วนตัวละครปัจจุบันเดี๋ยวนี้แทบไม่ค่อยได้ ถึงได้มันก็ได้แต่ตัวกากๆอะ เออ นั่นแหละ ประมาณนั้น พอดีว่า ไอ ดี นี้มันไม่ค่อยได้คู่เทพอะนะ อ้าว งั้นเราก็มาเปิดอันนี้กันก่อนรอบหนึ่ง สุดท้ายก็ไม่ออก พอดีว่าไม่อยากลอง อ่า ไอ ไอเพิ่มเรทนะ เพราะมันลองหลายรอบแล้ว แล้วไอ ไอตัวเพิ่มเรทมันไม่ออกอะดิ ก็เลยเอาแบบว่าไม่เพิ่มแล้วกัน สักรอบนึงไม่ออก อันนี้เพิ่มเรท เพิ่มเรทชัวร์แล้ว จะออกให้หรือเปล่า แค่นั้นนั่นแหละ จัดไป ไอ ดี นี้เหมือนกับ ไอ ดี หลักเลยนะ ต้องการดาบ ถ้า ไอ ดี นี้ ดาบครับ ดาบครับ มันดาบของจริงเลย แต่มันดาบหกดาว เออ เนี่ยแหละ ก็เลยไม่อยากพูดเยอะ โอ้โห ความรู้สึกคือ ช้ำใจจริงๆ สี่สิบ รูบี้ก็เอา ไม่สนแล้ว ส่วนเดือนหน้างั้นเหรอ ก็ ก็เป็นรอบของตัวเกมอะนะ มันไม่ใช่รอบคอลโบ แต่ว่ามันเป็นครบรอบ สิบเอ็ด ปีนะ ก็น่าจะต้องแจกเยอะแหละ ถ้ามันไม่แจกเยอะเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะว่ายังไงแล้ว โดยเฉพาะตั๋วกาชากับรูบี้ นั่นแหละ ตั๋วกาชากับรูบี้อะ มันต้องมาเยอะๆนะเว้ย แต่มาเยอะก็จริง แต่ว่า เออ นั่นแหละ โอเค จบไปแล้ว อ่า ก็ถึงมาเยอะ แต่อย่าเอาให้เป็นทีละหนึ่งใบ หนึ่งใบนะเว้ย ต่อวัน ต่อวัน หนึ่งใบ หนึ่งใบ ต้องรับ ต้องรับแต่ละวันเนี่ย ผมขอพูดตรงๆนะ ไอ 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 ดี สาม ไอ ดี นี้เนี่ยแหละ คือ มันเข้ายาก เพราะว่าเครื่องผมมันเก่า ไอ ไอ ไอที่มันอยู่ใน ไอ ดี สาม เนี่ย แล้วมันเข้ายากเหลือเกิน กว่าจะเข้าได้เนี่ย โอ้โห ไม่ต่ำกว่า เจ็ดแปด นาทีด้วยซ้ำนะ พอดีว่า ซี พี ยู มัน นั่นแหละ <laughs> มันเก่าแล้ว สุดท้ายก็ เนี่ยแหละนะครับผม ไม่ได้ให้กับบอสมืด เช่นเดิม เกียร์ธาตุมืด โอเค ไปดีกัน ต่อไป ต่อไปน่าจะเป็นตัวคอมแล้วแหละ โอเคมากันกับ ไอ ดี สี่ นะ ไอ ดี นี้สบายๆครับผม เพราะว่ามันเปิดได้แล้ว แต่ก็ครับ ก็เปิดไปเล่นๆนั่นแหละ <laughs> เออ ก็ไม่มีอะไรมากนะ เพราะว่ามันได้ไปแล้ว ไอ ดี นี้อ่ะ ไอ ไอ มันมีอยู่แล้ว ไอ ดี สี่ กับ ไอ ดี พิเศษ อ่า ก็เปิดสอง ไอ ดี เลย แต่ก็นั่นแหละ ก็เปิดไปเล่นๆ ไอ ดี นี้เนี่ยแค่เปิดไปเล่นๆก็พอ เพราะว่ามันมีอยู่แล้ว เอ่อ ธาตุไฟก็มีอยู่แล้วนะ ธาตุไฟอะ ถ้าบอกว่าอยากได้ในนี้กันเหรอ โดนแน่นอนของธาตุไม้ อันนี้ต้องการอยู่ โดนแน่นอนธาตุไม้ หรือไม่ก็ถ้ามันมีไปได้นะก็โดนแน่นอนธาตุน้ำ ก็ยังต้องการ โดนแน่นอนธาตุน้ำ โดนแน่นอนธาตุไม้ ไอ ดี นี้อ่ะ เออ ส่วนอัปเกรดธาตุมืดไม่ต้องการแล้ว ส่วน เอ่อ อัปเกรดธาตุไฟก็ไม่ต้องการแล้ว เพราะว่ามีแล้ว อ่า เย้ ไม่ออก เย้ น่าดีใจเหลือเกิน เออ เพราะว่า ไอ ดี นี้มัน เดือนนี้มันดวงดีอยู่แล้ว ไอ ดี สี่อะ ไอ ดี สี่ กับ ไอ ดี พิเศษ เอ่อ จะเปิดต่อดีหรือเปล่า หรือจะพอแค่นี้ พอแค่นี้ดีกว่าเนาะ เออ เก็บ เก็บเอาไว้หน่อยแล้วกัน เอาไว้เดือนหน้าสักนิดสักหน่อยก็ดีเนาะ เออ ไปต่อกับ ไอ ดี สุดท้ายคือ ไอ ดี พิเศษ ไอ ดี นี้ไม่มีอะไรมาก เพราะว่า ถ้าหากใครติดตามก็เห็นอยู่แล้วใช่ไหมว่า อัปเกรดธาตุมีเยอะแค่ไหน ธาตุมืดอะ <laughs> อัปเกรดธาตุมืดมีเยอะมากเลย ลองเปิดตัวสักหน่อยแล้วกันเผื่อมันออก สุดท้ายแม่งก็ไม่ได้ เห็นไหมครับ เย้ เขาเรียกว่าเปิดไปเล่นๆน่ะนะ ก็แค่เปิดไปเล่นๆ ส่วน ไอ ดี นี้ที่ต้องการเหรอ อัปเกรดธาตุมืดไปไกลๆเลยนะ อันนี้ต้องการไฟ เพราะว่ามี อ่า ตัวอะไรนะ ฟรีเลน เออ มีฟรีเลนอยู่ มา three two one ต้องการธาตุไฟ ถ้าบอกว่า ไอ ดี นี้ต้องการอะไรงั้นเหรอ อ่า อัปเกรดธาตุไฟ ถ้าเป็นไปได้ ถ้าออกมาได้ เออ what อ๋อ พอดีว่าเมื่อกี้ เอ่อ ไฟมันดับนะ เออ พอดีว่าเมื่อกี้ไฟมันดับแล้ว แล้วเครื่อง แล้วเครื่องตัดไฟมัน มันทำงาน แต่ว่าหน้าจอมันดับไปแป๊บนึง ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ต่อ เออ โอเค สรุปไม่ออกอะนะ ไม่ออกได้แค่เล่าเตียวหุยเนี่ยแหละ โอเค งั้นเราก็ไปต่อนะ สี่สิบ ปึ๊ก ห้าดาว เรียบร้อย จบไปแล้วนะครับ อ่า ไอดีนี้ก็ไม่ได้ รู้สึกว่า รอบสุดท้ายเนี่ยจะไม่ออกสัก ไอ ดี เลยอะนะ รอบ รอบสุดท้ายคือไม่ออกไอ สัก ไอ ดี เดียวเลย เออ และอีกอย่างหนึ่ง ตอนที่ผมทำคลิปเนี่ย รู้สึกว่า นั่นแหละ เสียงแหบนิดนึง เออ เสียงมันแหบ พอดีว่าส่วนหนึ่งก็เพราะว่า ใช่ เพิ่งกินข้าวเสร็จมาหมาดๆ แล้วก็มาอัดคลิปเลยเนี่ยแหละ บาย งั้นไว้เจอกันนะ